ตำรวจเองเนี่ยก็เปิดปฏิบัติการไปจับกุมผู้ต้องหาที่หลอกลวงประชาชนครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยตำรวจต้องแฝงตัวเข้าไปเล่นเกมเพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาชื่อว่าอั๋น บางใหญ่
ค่ะ
ดำเนินคดีได้นะครับคุณผู้ชมนะนี่เป็นภาพการจับกุมผู้ต้องหาก็คือนายอั๋น บางใหญ่ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับจับกุมได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคือจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าผู้ต้องหาคนนี้เขาหลอกขายเครื่องเล่นเกม
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยก็เลยติดตามจับกุมตัวได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยพฤษภาคมปีหกห้าจับได้ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเวลาล่วงเลยมาประมาณหนึ่งปีผู้ต้องหาพ้นโทษก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับเตร็ดเตร่ไปเที่ยวทั่วประเทศเลยจนเงินไม่พอใช้เอาพอเงินไม่พอทำไงหวนกลับมาหลอกลวงผู้อื่นอีกครับหลอกลวงผู้อื่นอีกครั้งแต่การกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเขาระวังตัวมากขึ้นเป็นเท่าตัวเพราะมีประสบการณ์แล้วนี่ก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายพอพ้นโทษออกมาก็เหมือนมีวิชามากขึ้นครับตำรวจก็พยายามสืบหาเบาะแสของผู้ต้องหาทุกวิถีทาง
ค่ะ
จนทราบว่าอั๋นคนเนี้ยผู้ต้องหาคนเนี้ยชอบเล่นเกมมากครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยแฝงตัวเข้าไปเป็นนักเล่นเกมด้วย
อืม
ติดต่อขอซื้อไอเทมเกมกับผู้ต้องหาคนนี้เอามีการพูดคุยกันต้องการจะซื้อไอเทมเกม
เออ
ก็เลยเจอตัวจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ
ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาก็เก่งนะ
เก่งฮะ
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
เล่นเกมนี่ก็ถนัด
ต้องใช้เวลาด้วยนะถ้าต้องเล่นเกมต้องแฝงตัวเข้าไปให้มีความคุ้นเคยกับทางผู้ต้องหาเขายอมรับนะครับว่าออกอุบายขายเครื่องเล่นเกมเนี่ยแล้วก็หลอกเก็บเงินประกันหอพักจากนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่สองเรื่องนะเรื่องแรกคือหลอกขายเครื่องเล่นเกมใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งยังไปหลอกเก็บเงินประกันหอพักจากนักศึกษาด้วยครับแล้ววิธีการเป็นยังไงคือเขาจะเอารูปภาพที่บันทึกในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือไป
ค่ะ
save มาจากเน็ตอะ
ค่ะ
ไปให้เหล่านักศึกษาผู้เสียหายดูแล้วก็เหมือนกับว่าอ่ะตกลงจะเช่าหอห้องพักไหมอ่ะออกอุบายว่าต้องโอนเงินเข้าบัญชีนะนะก็โอนไม่ใช่บัญชีตัวเองด้วยนะครับเป็นบัญชีของคนอื่นคนอื่นที่ว่าคือใครอั๋นบอกว่าก็คนที่เล่นเกมด้วยกันนี่แหละเหมือนกับไปยืมบัญชีเพื่อนนะครับ
อืม
ให้ผู้เสียหายโอนเข้าไปให้เพื่อป้องกันการติดตามจากตำรวจครับพอผู้เสียหายนักศึกษาที่มีการโอนเงินค่ามัดจำค่าประกันหอพักไปเขาก็เลยไปกดเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ครับแล้วทำแบบนี้มาเกือบปีแล้วนะไม่คิดว่าตำรวจเนี่ยจะจับกุมได้แล้วก็ไม่คิดจริงๆว่าตำรวจจะแฝงตัวเข้ามาเล่นเกมออนไลน์กับเขาแบบนี้ครับคุณผู้ชมเอาเบื้อง
ค่ะ
อืม
ต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหารายนี้นะครับในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จส่งให้กับตำรวจสน.สามเสนดำเนินคดีตามกฎหมายครับ